กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจพบโรคอุบัติใหม่โรคลัมปีสกินในโคเนื้อเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมาซึ่งเกิดจากการลักลอบนำเข้าโคกระบือจากประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดโรคลัมปีสกินโดยไม่ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบกักกันโรคจนพบเชื้อแพร่กระจายในโคกระบือหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยโดยมีแมลงดูดเลือดเช่นเห็บยุงแมลงวันเป็นพาหะในการแพร่เชื้อซึ่งจะทำให้สัตว์มีไข้สูงเกิดต่อมน้ำเหลืองและมีตุ่มขนาดใหญ่ขึ้นตามบริเวณผิวหนังจะส่งผลให้มีปริมาณน้ำนมลดลงเกิดอาการซึมเบื่ออาหาร แต่สามารถรักษาให้หายขาดได้และมีอัตราการตายน้อยทั้งนี้โรคลัมปีสกินไม่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนสุกรหรือสัตว์ชนิดอื่นได้และเนื้อวัวที่ผ่านการชำแหละจากโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยจากกรมปศุสัตว์ทุกตัวสามารถนำมาบริโภคได้อย่างปลอดภัย